ทุกคนตอนนี้ซันมาจาก ทองผาภูมินะครับก็คือนั่งรถ ทองผาภูมิ Kanchanaburi นะราคาเก้าสิบบาทนะครับนั่งมาก็มาลงที่บริเวณหน้าสถานีรถไฟนะครับพอลงเสร็จปุ๊บเดินข้ามมาก็จะอยู่ตรงบริเวณด้านนี้ นี่คือนี่เขาจะมีแบบสะพานข้ามแม่น้ำแควประมาณสองโลหกสถานีรถไฟก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ อ่ะประมาณนี้อันนี้คือ โอ้ ไปไปด้านหลังเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูรถเช่าก่อนน่าจะอยู่ซอยทางเนี้ยเพราะว่าด้านหน้าเราไม่เห็น ไปไปไปเดินไปเดิน อันนี้คือสามารถเข้าไปชมได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปหาแบบ หารถมอเตอร์ไซค์เช่าก่อน <laughs> เอาของไปเก็บก่อน ไม่อย่างนั้นมันจะหนักเกินกระเป๋ามันจะหนักเกิน เดี๋ยวปวดไหล่ โอ้ยพิพิธภัณฑ์ไทยพม่า พิพิธ พิพิธภัณฑ์ทางรถไฟไทยพม่า เดี๋ยวเรามาดูมาดูซิว่าแบบเขามี <laughs> ก่อนก่อนจะไปอะไรก็มาดูนี่ก่อนเลยอุ้ยเขามีอันนี้ด้วยมีของกินมีไอศกรีมมีอันนี้ด้วย สิ coffee อ๋อ มันเป็นแบบพิพิธภัณฑ์นะทุกคนอาจจะแบบถ่ายจากด้านในเข้ามาให้ดูไม่ได้เนาะ นี่ เขาถ้าพิพิธภัณฑ์ก็จะเปิดเก้าโมงเช้าถึงประมาณบ่ายสองครึ่งนะครับ เขาจะปิดแล้วเนี่ย ไปอันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละเราไม่น่าจะถ่ายจากด้านในให้ดูได้เนาะ คือในพิพิธภัณฑ์ก็จะมีแบบของขายแล้วก็มีแบบข้อมูลอะไรเล็กน้อยนะถ้าใครแบบว่าชอบเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยก็สามารถที่จะเข้ามาชมได้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยว เราจะไปทางนี้ก่อน ชิบชิบชิบ อุ้ย ร้านอาหารไทย ร้านอาหารร้าน ร้านอาหาร อุ้ยกล้วยทอด
ก็เลยเปิ้ลมีผล
กล้วยทอด อันนี้อะไรอ่ะวัดพระแม่ราชินีนะครับ เอ๊ะ ดูก่อนอุ้ยนู่นไง เห็นรถมอเตอร์ไซค์แบบ ข้างบน <laughs> เห็นรถมอเตอร์ไซค์อยู่อยู่ข้างบนนี่ น่าจะใช่แล้วล่ะ น่าน่าจะมีให้เช่า เดินก่อน โอ้โหทุกคนนี้แบบว่า feel บอกว่าเที่ยว one day สีรุ่งเรืองบังกะโลโอ้ มีสีสีรุ่งเรืองบังกะโลตรงนี้ด้วย ห้องเท่าไหร่ไม่รู้ สีรุ่งเรืองบังกะโล ฮอนด้าการ <laughs> อ่านะ คนก็ นะ โอ้โหนี่อ๋ออันนี้มันเป็นอนุมัติรถ อนุมัติแบบ อนุมัติ อนุมัติดาวรถมันไม่ใช่ร้านเช่า <laughs> มันไม่ใช่ร้านเช่า อ๋อเดี๋ยวไปเดินดูตรงนี้ดีกว่า เวลาไปไหนมาไหนนะถ่ายปุ๊บ คนก็จะ ชอบเข้ากล้องนะเดี๋ยวนี้สมัยนี้คือคนไม่กลัวกล้องเหมือนเมื่อก่อนนะแต่ก่อนเนี่ยแบบอุ้ยหลบกล้องกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะเดี๋ยวนี้คือไม่เคยหลบนะ เดี๋ยวนี้แบบว่า <laughs> สู้กล้องนะเมื่อกี้คือที่เขาขับรถ พ่วงมาใช่ไหม ชูนิ้วสู้เลย ไม่กลัวไม่กลัวอะไรอย่างนี้ ถนนดอนรัก โอ้ เดี๋ยวกันเด้อสู เดี๋ยวขอแบบดูแผนที่แป๊บ คือตอนนี้เราลงรถไฟแล้วก็เดินอ้อมมาใช่ไหมจริงๆอะลงตรงนี้แล้วก็เดินตรงมานี้ได้นะเหมือนแบบตรงนี้เขาจะมีร้านเขาจะมีร้านเช่ามอเตอร์ไซค์อยู่ร้านหนึ่ง เราดู อันจริงๆก็คืออาจจะไม่ได้เดินมั่วแบบหาอะไรขนาดนั้นหรอกก็คือแบบดูคร่าวๆไว้อยู่ว่าแบบเออมันมีอยู่แถวๆไหนอะไรเงี้ยดูรีวงรีวิวไว้อย่างเงี้ยประมาณนี้หน่อยๆนะครับแต่ก็คือยังไม่ได้แบบอะไรก็คือดูข้อมูลไปเฉยๆก็เลยแบบเนี่ย เดินเข้ามาดู อุ้ยนู่นไงนู่นไงเห็นป้ายแล้วรถเช่า อุ้ยมีโฮสเทลด้วย โฮสเทล อยู่ อยู่โฮสเทลตรงนี้เลยไหมนี่อยู่โฮสเทลตรงนี้เลยไหม ง่ายดีจะได้คืนรถตรงนี้เลย ขากลับอะ มันไงไปรถเช่าเห็นแล้วเห็นแล้วไป ไปไป หวังว่ารถจะรถร้านเขาจะมี ที่ติดอันนี้นะ ติดมือถืออะหลายร้านไม่ค่อยมี นี่ไงรถเช่า คนไทยเช่าได้เหรอเขียนว่าคนไทยเช่าได้ด้วย ทำไมอะการไม่ให้คนไทยเช่าเหรอ นี่ไง นี่ เย่ คนไทยเช่าได้ ร้านอะไรไม่รู้โต๊ดแอนแตงเหรอ ไป นี่ไงรถเยอะแยะเลย ตอนนี้เช่ารถเรียบร้อยแล้วนะครับที่ร้านนี้เลยเนี่ยฮะก็จะเป็นแบบร้านชื่อว่า <laughs> โต๊ดแอนเต็งนะครับโต๊ดแอนเต็งเบอร์เขาก็จะมีนะศูนย์หกสาม สองหกสี่ แปดหนึ่งสองสี่ ศูนย์หกสอง หนึ่งสองหนึ่ง สี่ห้าศูนย์เก้านะครับมีรถรถก็จะมีแบบสองแบบนะมีแบบว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวันละสามร้อยแล้วก็หนึ่งร้อย หกสิบในวันละสี่ร้อยบาทนะครับรถใหม่อยู่นะทุกคนคนไทยเช่าได้นะอันนี้ก็คือถ้าไปตรงนี้ก็จะเป็นแบบสะพานข้ามแม่น้ำแควหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฝั่งด้านนี้ก็คือ สถานีรถไฟถ้าใครมารถไฟอาจจะง่ายหน่อยมารถไฟเดินตรงเข้ามาเลยนะครับแล้วก็มาที่ร้านเช่าได้เลยแต่ว่าถ้าลงบขสอาจจะต้องนั่งวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็บอกว่ามาร้านเช่ามอเตอร์ไซค์โต๊ดแอนเต็งนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางก่อนนี่เขามีตรงนี้ให้ด้วยนี่ชอบตรงนี้เขามีคือบางร้านอ่ะเขาจะไม่มีแบบว่านี้อันนี้มีแบบที่ติดมอเตอร์ไซค์ให้ที่ติดมือถือให้ด้วยไปเดี๋ยวไปด้านนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวไปที่พักกันก่อนนะครับ นี่ ตอนนี้เรามาถึงโรงแรมแล้วนะครับก็นอนโรงแรมเนี่ย สีน้ำเงิน เพราะว่า เราแบบเน้นมาเน้นมาใช้ชีวิตไม่ได้เน้นนอนเนาะเราก็เลยบอกว่ามาที่นี่ก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยหกสิบบาทอยู่นะทุกคนไม่ได้แบบราคา <laughs> ไม่ได้ราคาน้อยนะก็เจ็ดร้อยหกสิบอยู่นะถ้าเรานอนแบบ เอ่อ โฮมสเตย์ด้านในก็จะประมาณสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยอะไรเงี้ยนะแต่ว่าแบบเราก็ถือว่าเอาความสบายหน่อยเนาะแต่ว่าก็คืออยู่นอกเมืองมากก็อยากจะถามมา <laughs> โรงแรมเนี้ยอยู่นอกเมืองทุกที่ทุกจังหวัดนะไปเดี๋ยวเข้าไปเช็คอินกันเรารู้สึกจะจองอาคารสองหนึ่งกับสองเขาต่างกันยังไงไม่รู้นะ ไปมาแล้ว เปลี่ยนห้องใหม่ เราก็ว่าอยู่นะ ห้าหนึ่งเนี่ยห้าหนึ่งศูนย์ คือแบบว่าเราก็ว่าอยู่ทำไมแบบประตูมันเปิดแบบไม่ไม่มีอะไรเลยแล้วคือคุณแม่บ้านบอกว่าชั้นห้า ไม่ปล่อยเลยปล่อยไม่ได้สักห้องเพราะว่าเขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้เตรียมไว้ ไป <laughs> สรุปคือไปชั้นสี่ สี่หนึ่งหนึ่งแทน โอ้ตายแล้ว ตะกุกตะกัก คือ เอาลงไปชั้นหนึ่งแล้วกัน คือแบบว่าจะรีบอาบน้ำแล้วก็รีบไปไปวัดถ้ำเสือไงทุกคน กลัวมันจะไม่ทัน ในบ่ายโมงจะบ่ายโมงแล้วอะ สี่อะไรนะสี่หนึ่งหนึ่งใช่ไหม สี่ศูนย์ สี่อาอยู่ทางนี้ สี่หนึ่งหนึ่ง ตายตายตาย ไหนดูซิ สี่ศูนย์แปด สี่หนึ่งศูนย์ อ้าว อ้าว อ๋อเขาอยู่ตรงข้ามกัน สี่หนึ่งหนึ่งนี่เลย โอเค อ่า ได้มาฝั่งนี้ หวังว่า <laughs> โอเค นี่เลยนะครับ สี่หนึ่งหนึ่งโอเคห้องตึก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  น่าจะเรียบร้อยนะเดี๋ยวมาดูนะนี่อ๋อนี่เนี่ยคือห้องเมื่อกี้ห้าหนึ่งศูนย์เขาไม่มีตรงฝักบัวกับที่ฉีดก้นใช่ไหม เพราะว่าแม่บ้านก็บอกว่าเขายังไม่ได้เอาไปใส่เหมือนเขาน่าจะเอาไปทำความสะอาดแล้วไม่เอามาใส่แล้วก็ ชั้นห้าก็คือไม่ปล่อยเลยถ้าถ้าเราแบบอยู่เมื่อกี้เราก็อยู่คนเดียวเลยนะทั้งชั้นอะ <laughs> ตื่นเต้นเชียวอะ เดี๋ยวเปิดเปิดแอร์กันโอเคเดี๋ยวแบบอาบน้ำแล้วก็แว้นมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวกันต่อนะครับ